อุ้ยอุ้ยอุ้ย
สั้น
ความสั้น
คราวที่แล้วอะตอนที่เราคุยเรื่องน้ำอัดลมไว้อะผมเคยบอกว่า
น้ำอัดลม มีวิธี
มันมีวิธีดิทำให้เปิดแล้วมันไม่ระเบิด
อ่าใช่คือคือบางบางทีเราเราซื้อน้ำอัดลมมาอย่างเงี้ย
อ่า
ถึงเราจะไม่ได้เขย่าเองก็ตามข้างไอ้ร้านเขาอาจจะแบบขนย้ายมาแล้วมันสั่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
มันจะมีน้ำอัดลมที่เวลาเปิดขึ้นมาแล้วมันจะแบบ
จะระเบิดใช่
ใช่
แล้วผมเลยซื้อมา
อืมของคุณแจ็คมีเทคนิค
จะทำให้ดูไอ้เทคนิคเนี้ยผมใครสักคนหนึ่งสอนผมหรือว่าผมดูจากรายการไหนสักรายการหนึ่งอะบางทีในเน็ตอาจจะมีอยู่แล้วนะแต่ก็แค่อยากจะมาทำให้ดูเฉย
อืม อ่า อ๋อ
ผมเลยซื้อมาสองแบบ ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันนะ
เออครับเนี่ยครับสีเนี้ยฮะ
คือแบบกระป๋องกับแบบขวด
เฮ้ยนี่มันเอสโคล่านี่หว่า
เออเอสโคล่า
อืม
แต่ยังไงเนี่ยเราซื้อมาจากห้างเนี่ย
อืม
มันไม่มีทางที่มันจะระเบิดอยู่แล้ว
ใช่
งั้นเราเขย่าแม่งเลยคุณแม็ก
โอ้อันนี้เขย่าให้ดูกันสดๆเลย
เขย่านะฮะเขย่า วิธีการนะครับ
อันนี้ อันนี้เขย่าจริงนะครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
เขย่าจริงคุณแม็กจับดูแข็งแน่นแน่นแน่นนะ
แข็งปัก
พอเราเขย่าอ่ะแรงอัดของลมอ่ะมันจะไปอยู่ในทั่วในน้ำแล้วเวลาเราเปิดอ่ะไอแรงดันแรงอัดลมมันจะระเบิดขึ้นมา
เออ มันจะเพิ่มขึ้น ครับ
เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราทำคืออะไร
อืม
เราต้องเคาะเว้ย
อ๋อดีอย่างนี้ครับดูซูมซูมหน่อยคุณแจ็ค
ดีอย่างนี้นะครับ นี่ฮะดีอย่างนี้ไปนะครับดีไปทั่วๆนะครับสักพักหนึ่งนะครับเพื่อให้ลมมันอยู่ข้างบน
อ๋อ
ใช่
อันนี้ถ้าถ้าระเบิดนะคุณแจ็ค
ก็เละไง
เสียหน้าเลย
นี่เราเคาะเราเคาะไปพักหนึ่งเคาะไปพักหนึ่ง
อืม
เวลาเราซื้อโค้กมา
ครับ
หรือซื้อน้ำอัดลมมา เราเคาะไว้เคาะไปสักพักหนึ่งใช่
อืม เคาะอย่างนี้ดีดดีด
ดีดไปเรื่อยๆดีดไปเรื่อยๆดีดไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งแล้วนะ
ไป แต่แต่ถ้าถ้าโค้กหรือเป๊ปซี่อะถูกแช่ในในช่องฟรีซอะไม่แนะนำให้คอนะครับเดี๋ยวมันจะเป็นเกล็ดน้ำแข็ง
อ๋อเออใช่ใช่อ่ะ
อันนั้นช่วยไม่ได้
คิดว่าพอยัง
นะไม่ไม่รู้ผมผมไม่เคยทำไง
คือคือปกติปกติเวลาผมซื้อมาผมจะเคาะอย่างนี้อยู่แป๊บเดียว
อ๋อไอ้ยแป๊บแป๊บเดียวลองดู
อ่ะอ่ะคุณแม็ก
เดี๋ยว <laughs> นี่แต่มันแข็งมากเลยนะคุณแจ็ค
เอ้ยลองดู
เดี๋ยวคุณแจ็คทำไมหลบอ่ะ
ห่างๆกล้องผมหน่อย
อ้าว
อ่าอ่าอ่าเฮ้ยมันไม่มันไม่ระเบิดแน่นอน
แน่ใจ เฮ้ย
นะ
ไม่มีฟองกระเพื่อมเลยครับ
เป็นไง
โอ้
เป็นไง
เจ๋ง
แต่ว่า
ความซ่ามันจะหายไปหรือเปล่า
แบบขวดผมยังไม่เคยลอง
อ้าว
เฮ้ยความซ่าหายไป
<laughs> อ่า
แต่ก็ปลอดภัยไง
ใช่ใช่โอเคมันไม่ระเบิด
แบบขวดนะแบบขวดนะเขย่านะ
โอเค
อ่ะ
โอ้โหฟองขึ้นเออ
นี่เห็นไหมเห็นลมไหมลมอยู่นี้นี่ผมจะเคาะให้ดู
ความซ่ามันหายไป
เห็นป่ะ เออเนี่ยนี่ผมเคาะไปเคาะไปทั่วๆเคาะเพื่อให้ ให้ลมอ่ะมัน
คือ
มันลอยตัวขึ้นไปข้างบน
คือการการเขย่าเนี่ยมันทำให้พวกไอ้ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อะมันมันมันออกมาจากน้
อ่า อ่ะ
ำอ่าแข็งปักเลยนะ
เมื่อกี้ชัวร์แล้วฮะ
คือคือจริงๆอ่ะถ้าดูจากตรงนี้ก็ได้ถ้ามันเริ่มจะขึ้นมาเดี๋ยวปิดอันนี้ทัน
อ่า
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยมันมา
นี่ขึ้น
เฮ้ย
เฮ้ยขวดเหมือนจะไม่ได้ผลเลย
ขวดไม่ขวดเหมือนจะไม่ได้ผลว่ะเพราะอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
อย่างนี้มันก็ไม่ได้แล้วสิแต่มันก็
อืม
จริงๆถ้าเขย่าแบบเมื่อกี้ มันจะระเบิดออกมาแล้วไง
อ่าแต่แต่เมื่อกี้มัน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 กำลังจะขึ้นมา
แต่ก็ถือว่ามันช่วยได้นะแต่มันก็ไม่แรงจนเกินไปนะเพราะปกติเขย่าเขย่าแบบนั้นน่ะมันจะรุนแรงมากเลยนะ
อ่าใช่ อืม ใช่แต่กระป๋องไงช่วยได้แต่ขวด
ช่วยได้ไอ้นี่ก็ขวดก็ช่วยได้แต่คิดว่า
<laughs> อย่าไปลองขวดอย่าไปลอง
เอ้ยก็ช่วยได้นะ
เหรอ
ก็เปิดนิดนึงอ่ะปกติเขย่าค่ะเมื่อกี้มัน
อ่า
เละแล้วนะ
มันก็กำลังจะขึ้นมาแล้วคุณแจ็คผมปิด สวนมันกลับคืนไปนะ <laughs> กระป๋องก็ช่วย
สรุป กระป๋องเคาะไม่นานมาก
อืม
แต่กระป๋องมันก็ไซส์เล็กนะอันเนี้ย
ไม่ผมผมเข้าใจว่าอันนี้มัน ถ้าให้เดานะอันนี้มันเป็นพลาสติกอะคุณแจ็ค
อ่า
เวลาเคาะไปอะแรงมันไม่เข้าไป ข้างในโดยตรงนะมันมีแรงเขาเรียกว่าอะไรแรงสะท้อนกลับคืนมาอยู่เพราะมันมีความ
อืม อืม
รู้สึกว่า อันเนี้ยเวลาเคาะเข้าไปอะ
อันนี้เป็นการคาดเดานะครับเป็นการคาดเดา
เออนี่เดานะมั่วนะคืออันนี้เวลาเคาะอะมันเหมือนเข้าไปที่ในตัวน้ำอัดลมเลยคุณแจ็ค
อันนี้หมายถึงว่าเคาะแล้วมันเด้งอยู่ข้างๆ
ใช่
เออก็เป็นไปได้
อันนี้แค่คาดเดานะ
แต่แต่เท่าที่ทำดูเมื่อกี้ก็ถือว่าไม่แรงนะ
อืม
มันก็คือเหมือนกับคงเป็นที่เหลือมา
อืม
เพราะว่าตอนเปิดมาลมมันออกมาก่อนกันนะแล้วค่อยมีดันขึ้นมา
ใช่ อืม
ก็สรุปใช้ได้วิธีใช้ได้แต่สำหรับขวดใหญ่
ไปลองนะครับ ไม่รู้เขาขวดใหญ่ไม่รู้
ไม่รู้โอเค เอาเท่านี้ก่อน
โอเค
เอาไว้เดี๋ยวทำคลิปเสริมมาแล้วกัน
โอเค
ครับสวัสดีครับคลิปสั้นได้นะฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ